อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ในซอยที่ไหนสักแห่งนะครับ <laughs> ซอยกลางป่า นี่ผมมี รวมผังเลขทิพย์ มาให้ชมนะครับหนึ่งเล่ม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ดูหน้ารถนี่แหละ ชัด รวมผังเลขทิพย์นะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปด มีราคาด้วย ถูกแล้วถูกอีก เด่นสองแปด สองหนึ่งสองสี่แปดหนึ่งแปดสี่นะครับ นำโชคนะครับนำโชคเลขนำโชค รางวัลที่หนึ่ง อันนี้เลขเด็ดห้าสอง มาแน่ๆนะดูข้างในครับ อันนี้ก็จะเป็น ตำลาวนะครับ อันนี้เป็นของตำลาว จากต่างแดนนะครับ วันที่ยี่สิบแปด น่าจะเป็นวันนี้พฤศจิกายนนะครับ เดือนห้ากับเดือนแปดนะครับ มา หน้าที่สามนะครับพิชิตโชคให้เด่นหกนะครับ พิชิตโชค หกสองหกสามหกสี่ แคปไว้ดูก็ได้นะครับ เด่นรางวัลที่หนึ่งจะมี โอ้ยลมลม อากาศก็หนาวนะครับเย็นเย็น แขนขาแตกหมดแล้ว ห้าเก้าสามนะครับเด่นเก้านะครับ ห้าเก้าสาม สี่เก้าหก ก็มีชุดสองตัวครับมี เก้าชุด นี่มาเจอตัวเดียวในตัวเดียวสี่นะครับ จับคู่สองตัวก็ตามนี้เลยครับ อาจารย์วัดนะครับอาจารย์วัด อาจารย์วัดเนี่ย เลขท้ายสองตัว แปดกับสองนะครับ ไปในหน้าต่อไปเลย นี่ก็เป็นสรุปเลขประจำวันเกิดนะครับอันนี้สำเภาทอง สำเภาทองให้เด่นเจ็ดนะครับ มาลัยทอง สี่เจ็ด หกห้า แปดสามเก้าหกนะครับมาลัยทอง นี่สรุปเลขเลขดังนะครับ นี่ก็สามตัวนะครับเด่นห้านะครับ สามตัวตรง โอ้มาลัยทอง จับคู่แล้วครับมีหกห้าเก้าหกนะครับ ต่อมาสาม ตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ มาแน่หนึ่งตัวมีหกนะครับเด่นหกเลย หกสี่หกหกนะครับ สามตัวก็สี่หกแปดนะครับผม ดูหน้านี้ นี่ดาวเด่นนะครับเด่นเก้าห้า ชุดเด่นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าห้านะครับ ให้มาเยอะนะครับ เป็นหมูทองนะหมูทอง ชุดรองห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าเจ็ดนะครับ โอ้ยลมลมลม เราต้องเปลี่ยนที่ซะหน่อย นี่เป็น สุดยอดในความแม่นนะครับเด่นแปดนะครับ อีกเก้าแปดสอง แปดสอง กดตามนี้นะครับแคปไปดูนะแคปไปดูได้นะครับ เลขไก่ฟ้านะครับเลขไก่ฟ้า โอ้ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมชอบเก้าแปดนะครับเลขไก่ฟ้า กระต่ายขาวนะครับ เด่นสี่ เลขท้ายสองตัวเด่นสี่กับเด่นห้านะครับ มาดูเลขงูใหญ่นะครับเด่นเจ็ดนะครับผม เก้าเจ็ดสี่สามตัวนะครับหนึ่งเจ็ดสามก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ เลขงูใหญ่นะครับ เลขแพะนะครับ เก้าห้าสามใครฝันเห็นแพะนะครับมีเก้าห้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเก้านะครับ ตัวรองก็แปดสี่เจ็ดนะครับสี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดนะครับรอง อันนี้เลขเสือน่าจะฝันถึงเสือนะครับ มาแน่สี่นะครับสี่ สามตัวก็สองสี่ห้าสี่เก้าเก้าสี่หกนะครับเด่นสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะครับ เลขเสือนะครับ อันนี้เลขปลาใครฝันเห็นปลาเด้อ โอ้แดด แดดก็ไล่ลมก็พัด ชุดสามตัวเด่นสี่นะครับ ชุดสองตัวก็เด่นหกนะครับ อันนี้คือเลขปลานะครับ ใครฝันเห็นปลา ก็ให้ไม่เยอะนะครับให้แค่ ไม่กี่คู่นะครับ ลมวอยวอย เลขมงคลนะครับมาดูเลขมงคลหน้าแปดนะครับเลขมงคล เก้าห้าศูนย์สี่หก ท้ายสาม ตัวก็สองศูนย์เจ็ดแปดแปดสามนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าไอ้แปดห้าหนึ่งห้าแปดแปดห้าหนึ่งห้านะครับ อันนี้เลขทิปนะครับเลขทิป เลขทิปมีสองเจ็ดศูนย์นะครับสามตัว แล้วก็สี่เจ็ดหกนะครับเลขทิป เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่สองหกนะครับ ท้ายสองตัวมีสามคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าแปดสองห้าหนึ่ง แปดสามหนึ่งเจ็ด โอ้เขาขายผลไม้ครับ แตงโมเนื้อแดงก็มีนะครับ ดูชุดสองตัวสี่คู่นะครับสี่สามหกเจ็ดแปดสามหกสองนะครับ ใครดูไม่ทันก็แคปไปเลยครับแคปไปดูเลย นี่ครับ ต่อไปหน้าแปดนะครับพารวยเด่นสองนะครับพารวย สองกับเจ็ดนะครับ พารวยเด่นสองเจ็ด สี่หกหกสองแปดสองสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามตัวตรงๆก็แปดสองเจ็ดนะครับ อันนี้พารวยให้ โอ้สวยครับสวย อันนี้หน้าสิบ เลขตะจันเสาชิงช้านะครับ เสาชิงช้ากรุงเทพนี่แหละ เด่นห้าครับรองหนึ่งนะครับ แปดห้า ห้าแปด หนึ่งห้าสองห้านะครับแปดแปดสามแปด เลขตะจันเสาชิงช้า ทีเด็ดเลขทิพย์นะครับ ตามนี้เลย เออส่วนมากจะให้มาแปดนะครับแปด หลายสำนักแล้ว สองแปดแปดแปดเนี่ยครับ แล้วก็ ให้ไม่กี่ตัวนะครับ ทีเด็ดเลขทิพย์ อันนี้เลขเศรษฐีให้ลาภนะครับ เด่นห้านะครับผมรองสาม หน้าสิบเอ็ดนะครับโบนัสเด่นสี่นะครับ เด่นสี่ สองห้าสี่เจ็ด ส่วนมากจะเด่นสี่นะครับ สามตัวก็ให้มาสาม สามชุดนะครับสองศูนย์สี่ สี่เก้าหก เจ็ด ห้าหนึ่ง อันนี้โบนัสนะครับ มาดูอังเปานะครับอังเปา ถูกแน่เพิ่นว่า มีศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดนะครับ ท้ายสองตัวสามห้าสามสองสามหนึ่ง สามตัวก็เก้าศูนย์สี่นะครับ สองห้าเจ็ด สองหกสองแปดนะครับอังเปา อ่ามาดูลาบลอยนะครับลาบลอย เด่นแปดรองสี่นะครับลาบลอย สามตัว สามตัวสามชุดนะครับแปดแปดสองสามสองแปด หกสี่ศูนย์นะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับหน้าสิบสองนะครับหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวมาราธอนนะครับสามถ้าจับคู่ก็ได้สามหกนะครับมาราธอน หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว โอ้ยอาจารย์นอตตี้นะครับ หน้าสิบสามอาจารย์นอตตี้ จุดสามตัวสองห้าเก้านะครับ สองห้าเก้า ชุดสองตัวก็มีสองเก้ากับห้าเก้านะครับอาจารย์นอตตี้ อาจารย์นอตตี้เนี่ยให้มาเยอะนะครับ แต่ว่าแม่นนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ หน้าสิบสี่ก็จะเป็นสถิตินะครับสถิติ ไปหน้าสิบห้านะครับ อาจารย์หมูทอง เด่นรางวัลที่หนึ่ง ตัวเดียวเลยครับห้า เด่นแปดกับห้านะครับตัวเดียวมาราธอนห้านะครับ แล้วก็มีสองตัวชุดนะครับ ให้มาแปดชุดนะครับ เด่นเลขท้ายเจ็ดกับห้านะครับ ตามนี้เลยครับเด่น อาจารย์หมูทองนะครับ หน้าสิบหกหน้าสิบเจ็ดก็เป็นสถิตินะครับ หน้าสิบแปดเนี่ยอาจารย์แมนนะครับอาจารย์แมน เด่นหนึ่งแปดนะครับ เด่นหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แล้วก็แปดสามแปดสี่แปดหกแปดแปด คู่รวยก็บอกหนึ่งแปดนะครับ อันนี้หน้าสุดท้ายครับดีเดฮานอยนะครับ อันนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดเขาให้มา เด่นศูนย์สองศูนย์กับสามนะครับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หก ยี่สิบเก้าให้เด่นสี่เก้านะครับ ก็ตามนี้นะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเฮ้ยยังมีหน้าสุดท้ายนะครับรวมความแม่น รวมความแม่นนี่ให้ห้าสองกับห้าสามนะครับสองสี่สองเจ็ด อันนี้อาจารย์ยอดธงนะครับเด่นสองสี่เจ็ดนะครับอาจารย์ยอดธง ใครดูไม่ทันก็แคปไปนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฝันที่เป็นจริงปิดท้ายแล้วครับฝันที่เป็นจริง เด่นแปดนะครับแปดสามแปดสี่หกก็หกสี่หกหกนะครับ หนึ่ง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 สี่สามสามห้าสามหกนะครับโอ้โหเจ๋วเลยครับ ก็จบ นะครับ ถ้าเข้าไม่เข้าก็ ดูเอาครับแล้วแต่ชอบดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ ลมพัดไวๆ โอเคครับ ขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับ